ริง เสด็จพ่อเทวัน ต้องกอดเสด็จแม่ให้ลูกดูก่อน
ต้องต้องกอดเหรอลูก
ใช่พระเจ้าค่ะ
เออ จะจะดีเหรอลูกพ่อกับแม่อายุเยอะแล้วแต่มา
นั่นน่ะสิลูก
ไม่ดีได้ไงเสด็จพ่อ
กอด มาทำอะไรแบบนี้
ที่กระหม่อมให้ทำแบบนี้เพราะอะไร เพราะทหารล่ำลือกัน เสด็จพ่อเทวัน กับเสด็จแม่สุรธินี เป็นผัวเมียกัน กระหม่อมถึงไม่ปักใจเชื่อ
สุริยราชัน
พิสูจน์ให้ลูกดู
ลูกอย่าไปเก็บคำพูดเหล่านั้นมาใส่ใจเลยลูก
นั่นน่ะสิลูก
ลูกก็เห็นอยู่ ว่านี่ไงพ่อเนี่ย พ่อก็เป็นเมียแม่เจะอยู่ลูก
เออ
เก่งเก่งไหม ผิดแล้ว ทำไมไหม
พ่อแกอายุเยอะแล้วนะลูก
โอ้โห อย่าพูดเลยแม่เอ้ย
เสด็จแม่ต้องอม
เสียงเยอะ เสียงแก่ด้วย
ต้องอมพรนะ ทำไมพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวแม่จะอธิบายให้ลูกฟังนะลูกนะคือว่าก็แม่เนี่ยเป็นผัวพ่อ
ยังไง เฮ้ย
แม่ ผิดทั้งคู่
ยังไง
ไอ้หนูฟัง
ใคร
พ่อเป็นผัวแม่
เออ
แม่ก็เป็นเมียพ่อ แต่บางทียายก็ได้กับพ่อ
เฮ้ย
ได้อะไร
ได้ทำความสะอาดห้องพ่อเข้าลูก
โอ้
ลูกไม่เชื่ออย่างที่บอก ถ้าเสด็จพ่อกอดเสด็จแม่ให้ลูกดู ลูกจะเชื่อพระเจ้าค่ะ
กอด
กอดพิสูจน์ความจริงว่าเป็นผัวเมียกัน
เออ จะดีเหรอลูก
เสด็จแม่
แม่อายเขานะลูกนะ
อายใครคนกันเองทั้งนั้น
เออ
ไม่มีของเจ้าของเจ้าแล้วก็เสสังมังคลายาจา
จะลาอะไร
ลาออกมากอดแป๊บ
ก็ได้ลูกอ่ะอ่ะอ่ะ
เพื่อลูกนะลูกนะ
ทำได้หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ดูนะลูกนะดูดูดู
ทำได้ลูก
เดี๋ยวพ่อ กอดให้ดูนะลูกนะสุริยราชันอ่ะ
ทำให้ลูกมันดูหน่อย
แหม อยากให้ทำจังเลย
นานๆจะได้เห็นแก เอาเอาเอา
ก่อนแล้วนะลูกนะ
ดูนะลูกนะสุริยะ
รออะไรพระเจ้าค่ะลูกรอดูอยู่
กอด
เอาเอาเฮ้ย จังหวะเอา
หมับ
อ๋อต้องให้ก่อน
กอดนะ
เออ
ดูลูกนี่นี่นี่เห็นไหม
เอา เอาก่อนเอาเอาเอาก่อน
เห็นไหมลูกเห็นไหม
เป็นยังไงบ้างลูก เชื่อหรือยังลูกฮะ
ขอ ขอเดชะกอดกันแค่นี้
เชื่อยังลูก
ยังไม่เชื่อพระเจ้าค่ะ
ยังไม่เชื่ออีก
อ้าว
แค่กอดกันใครๆก็ทำได้
แล้ว
แต่ถ้าเป็นผัวเมียกันจริงๆสิ่งนี้ต้องทำได้ เสด็จพ่อเทวัน หอมแก้มเสด็จแม่ให้ลูกดูก่อน
สุริยราชัน
หอมแก้มเหรอลูก
ใช่พระเจ้าค่ะ
แม่ว่า
ทำไมอ่ะ
มันมันไม่ดีหรอกนะลูกนะแม่แก่กันแล้ว
เสด็จแม่จะแก่จะหนุ่มยังไงการหอมแก้มกันเป็นการที่สื่อถึงความรักที่มีความรักให้กันต่อกัน
เฮ้ยมันไม่เกี่ยวกับแกกับเท่าหรอกเมื่อคืนฉันกับยายเนี่ยโอ้โหทั้งคืนเลย
เอ้ย
มีอะไรกัน
ต่อยกัน
ต้องหอมได้
คืนนี้
แต่ถ้าเสด็จพ่อทำไม่ได้ แสดงว่าทั้งสองพระองค์ไม่ใช่ผัวเมียกัน
ได้ลูกได้ลูกเดี๋ยวแม่ทำให้ดูนะลูกนะ
ใจเย็นลูกใจเย็น
ก็แค่หอมใช่ไหมลูก
ก็แค่หอมพระเจ้าค่ะ
เออ
ก็แค่หอม เร็วๆ
อยากให้ลูกดูจังเลยนะ
แค่หอมแค่หอม
หอมได้ใช่ไหม ดูนะลูกนะสุริยราชัน
เอาเอา
<laughs> เดี๋ยวพ่อหอมให้ดูนะลูกสุริยราชัน
หอมเลยหอมเลย
ดูแล้วเออเอาเอา หน้าแม่มีอารมณ์ร่วมหน่อยเจ้ เออยิ้มหวานยิ้มแย้มแจ่มใส
เดี๋ยวพ่อ เก๊ๆกังๆจังเลยฮะ
ให้ลูก
เอาแก่แล้วไงลูกมันก็งกเงินเงินเออไอ้หอมเอาเอา
ดูนะลูกนะดูดูดู
เอา เอาไอ้เอียงหน่อยเอียงเอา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 
มึงเป็นอะไรเดี๋ยวพ่อ
เฮ้ยมึงตีหัวพ่อเลยนะ
แหกปากเลยนักหนา
ให้เกียรติพ่อมากเลยตีทอด้วยแชปด้วย มียี่ห้อ
เงียบๆไม่ได้เกี่ยวกับเรา
โทษครับ
ตีซะหัวบุบเลย เฮ้ย
เป็นไง
แม่
แม่ไม่ทันไหนแม่ฉี่แล้ว
เฮ้ย
ไปข้างหลังนู่น
กลัวกลัว
เออ เดี๋ยว ชั่วจริงๆเลย
เป็นไงบ้างลูก
ขอเดชะ
เชื่อหรือยังลูกคะ
กระหม่อมขออภัยด้วยกระหม่อมเชื่อแล้ว
อย่าทำแบบนี้อีกนะลูกนะ
กระหม่อมเยาเอ็มถ้าทั้งสองพระองค์ไม่ใช่ผัวเมียกันจริงๆแล้วจะมีกระหม่อมเกิดมาได้ยังไงนะพุทธเจ้าค่ะก็ไม่ได้เจอตั้งนานก็อยากให้เสด็จพ่อเสด็จแม่แสดงความรักต่อหน้าลูกบ้าง
ก็ บอกดีก็ได้ว่าคราวหน้าเนี่ย พ่อกับแม่ไม่เอาแบบนี้แล้วนะลูกนะสุริยราชัน
ก็ได้พุทธเจ้าค่ะเออขอเดชะกระหม่อมเรียนจบแล้ว ก็เลยร่ำลาราชครู แล้วก็กลับมาทันที แต่ว่า อยากจะทูลขอเสด็จพ่อกับเสด็จแม่
ขออะไรเหรอลูก
เรียนมาเหนื่อยๆอยากประพาสป่า อยากดูแล ไปดูซิว่า ดอกตกทุกข์ได้ยาก อยากที่ลูก ขึ้นเถลิงราชเป็นกษัตริย์ ลูกจะได้รับรู้ว่า ราษฎรตรงไหนที่เขาลำบากจะได้แก้ไขได้ อยากทูลขอเสด็จพ่อประพาสป่าจะได้เปล่าพระเจ้าค่ะ
ได้สิลูกสุริยราชันตอนนี้ลูกเนี่ยเรียนจบแล้ว ลูกอยากจะหาประสบการณ์พ่อกับแม่ ก็จะไม่ว่าไม่ขัดนะลูกนะ
ใช่ลูก
และมีอะไรที่อยากจะขอจากพ่อจากแม่อีกหรือเปล่า
ขอเดชะ กระหม่อมมีเรื่องจะทูลขอ อยากจะขอสิ่งของสิ่งหนึ่ง จากเสด็จพ่อติดตัวไปด้วย จะได้หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
สุริยราชัน จะขออะไรจากพ่อเหรอลูกบอกพ่อมาได้ พ่อให้ลูกได้ทุกอย่างเว้นไว้แต่ดาวกับเดือนเท่านั้น
สิ่งที่กระหม่อมอยากได้ กระหม่อมอยากทูลขอ ดาบปราบไพรีพ่ายของเสด็จพ่อได้หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้ เออ เออ
เสด็จแม่
ไม่ใช่ลูก
ทำไมถึงไม่ได้
แม่หมายความว่า สิ่งของสิ่งอื่นมีตั้งมากมาย ทำไมลูกไม่ขอ ดาบเล่มนี้ มันมีความสำคัญต่อพ่อเจ้ามากแม่ว่าขออย่างอื่นดีกว่านะลูกนะ
เสด็จแม่ สิ่งของสิ่งอื่นที่เสด็จแม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองหรือของมีค่า ก็หมอมีครบทุกอย่างแล้ว แต่ดาบปราบไพรีพ่ายเล่มนี้ เป็นดาบดี เมื่อครั้งอดีต ที่เสด็จพ่อออกรบ สู้ที่ไหนไม่เคยแพ้ มีชัยชนะทุกครั้งไป ลูกก็แค่อยากได้ดาบเล่มนี้ ติดตัวไปด้วย ลูกเกรงเหลือเกิน ยามออกประพาสป่า ถ้าเกิดมีคนรู้ว่าลูกเป็นใคร ลอบทำร้ายลูก ใครช่วยลูกได้ แต่ที่มีดาบเล่มนี้ไป ลูกไม่กลัวใครทั้งนั้น แต่ถ้าเสด็จแม่ เห็นว่าดาบสำคัญชีวิตของลูก ลูกไม่เอาก็ได้พี่เจ้าค่ะ
สุริยราชัน ที่แม่พูด เพราะว่าแม่เป็นห่วง ทำไมเจ้า
สุนันทินี ไหนๆเธอก็ตัดสินใจมาทั้งชีวิตแล้ว นับตั้งแต่วันนี้ไป ฉันจะขอเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเองบ้างก็แล้วกัน เอาพักของเธอ
เทวัน ฉันดูนะว่าเธอรักลูก แต่เธอก็ต้องรักลูกให้ถูกทาง ไม่ใช่จะตามใจไปซะทุกเรื่อง ดาบเล่มนี้ เธอน่าจะเป็นคนที่รู้อยู่ดี น่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุด ว่ามันมีความสำคัญกับเธอมากแค่ไหน แต่ก็เอาเถอะ ฉันสุนันที่นี่ตอนนี้ มันก็คงจะไม่มีความหมายกับใครอีกต่อไป อยากจะทำอะไรกันก็เชิญ แต่เธอฟังฉันให้ดีนะ หากแม้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา อย่าหาว่าฉันสุนันที่นี่คนนี้ ไม่เตือนก็แล้วกัน
นางพูดทิ้งท้ายก่อนที่จะเดินจาก
เสด็จแม่ เสด็จพ่อ ทำไมเสด็จแม่ต้องโกรธขนาดนี้ด้วย นี่ลูกแค่ขอดาบแค่เล่มเดียวเท่านั้น ลูกไม่ได้ไปฆ่าใครไม่ได้ไปรังแกใครซะหน่อยแค่ไว้ป้องกันตัว หรือว่าเสด็จแม่ ไม่รักลูกแล้ว
ไม่ใช่หรอกลูก สุริยราชัน ลูกอย่าเข้าใจผิดไปลูก ไม่มีพ่อแม่คนไหน ที่จะไม่รักลูกของตัวเอง แต่ว่าสุริยราชัน มันก็จริงอย่างที่แม่เจ้าบอก ว่าดาบปราบไพรีพ่ายเนี่ย มันอยู่คู่กายพ่อ มาจนชั่วชีวิตนี้ และมันก็มีความสำคัญกับพ่อจริงๆนะลูก แต่ถ้าลูกอยากจะได้ พ่อก็จะให้ลูก
เสด็จพ่อ
แต่ลูกต้องสัญญากับพ่อ ว่าตราบใดที่ดาบปราบไพรีพ่ายเล่มนี้ อยู่ในมือของลูกแล้ว ลูกจะปล่อยให้ดาบเล่มนี้ ไปตกอยู่ในมือของคนอื่นเป็นอันขาด มันจะเกิดเรื่องวุ่นวายได้ สุริยัน
เจ้าค่ะ
รับดาบปราบไพรีพ่าย
เสด็จพ่อ
ไปจากพ่อลูก
ขอพระทัยมากพระเจ้าค่ะ
เก็บรักษามันไว้ให้ดีๆนะลูก
ลูกสัญญา
อย่าคิดมาก
เชิญเสด็จเถิดพระเจ้าค่ะ
เรื่องแม่เจ้า ได้ไปได้รีบกลับมานะลูกนะสุริยราชัน
ไป ไป
ดูแลกันดีๆนะ ตากับยายอ่ะ
สุรทินี
ไปไอคอน
ขอนหวาน
ครับ
ให้พูดไหม
ฮะ